วันนี้จะมาแนะนำรถแข่งเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอิเล็กทริกรุ่น YKCC 004โดยช่วยดีๆสำหรับการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงกันค่ะโดยตัวรถแข่งเคลื่อนย้ายผู้ป่วยใช้สำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปในทุกที่ไม่ว่าจะเป็นการย้ายผู้ป่วยจากเตียงนอนการย้ายผู้ป่วยไปนั่งเก้าอี้โดยรุ่นนี้จะมีเบาะเสริมรองนั่งอัดนุ่มนั่งสบายยิ่งขึ้น การย้ายผู้ป่วยไปห้องน้ำสำหรับการขับถ่ายส่วนในกรณีที่ไม่สะดวกเข็นไปห้องน้ำตัวรถเข็นสามารถยึดถังขับถ่ายไว้ใต้ที่นั่งได้เลยค่ะโดยรถเข็นที่มงผู้ป่วยรุ่นนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง120กิโลกร,รมัมตัวโครงสร้างทำจากเหล็กแข็งแรงทนทานป้องกันสนิมใช้งานง่ายเป็รุ สามารถสั่งการผ่านรีโมทคอนโทรลสะดวกปลอดภัยตัวพนักพิงสามารถกางออกได้180องศาพร้อมฟังก์ชันดับเบิลล็อกมั่นใจทุกการเคลื่อนไหวมาพร้อมระบบล็อก้อทั้ง4ลอ้อต่อไปจะเป็นวิธีการสาธิตการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากเตียงนะคะอันดับแรกปรับความสูงของรถเข็นผ่านรีโมทคอนโทรลให้ตัวรถเข็นอยู่ระดับเดียวกับเตียงก่อนคะ่ะ เปิดพนักพิงรถออกจากนั้นตอดด่อรถเข็นเข้าไปใต้เตียงและควรลักลอทุกครั้งก่อนทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยค่ะเอียองผู้ป่วยไปด้านในด้านหนึ่งด้านที่นั่งสอยเข้าไปใต้ก้นของผู้ป่วยทีละข้าง ทำการล็อกตัวผนังพิงค่ะเมื่อเรียบร้อยแล้วให้ปลดล็อกล้อเห็นไหมคะว่าการดูแลผู้ป่วยไม่ใช่เรื่องยากเลยเพียงแค่เรามีตัวช่วยดีๆการดูแลผู้ป่วยก็ไม่ยากอีกต่อไปค่ะ